สวัสดีค่ะ พบกับแม่ผึ้งร้อยแปด Life เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาทำกระเทียมผงนะคะ นี่เลยกระเทียมจ้ากระเทียมแม่ผึ้งจะนำมาทำกระเทียมผงเอาไว้ใช้เองนะคะ แบบว่าเออเราไม่ต้องซื้อเนาะเราจะสามารถทำเองได้ ถ้าเราซื้อได้ก็คือสะดวกเนาะไม่ต้องเสียเวลายุ่งยากไม่ต้องทำเนาะแต่ว่าการที่ บางอะไรบางอย่างเราก็สามารถทำเองได้เนาะก็กระเทียมผงที่ซื้อมาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนหาไม่ได้เออไม่แถวบ้านหาไม่มีนะคะ แต่ว่าไปเจอที่ร้านขายส่งในตลาดนะคะ ก็ราคาก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ กระเทียมผงหนึ่งขีดเนี่ย แพงเหมือนกันนะเออแม่ผึ้งก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็มาทำเองนะคะ ทำเองยังไงเนาะก็ กระเทียมผงวัตถุดิบสำคัญก็ต้องมีหัวกระเทียมนะคะ นี่ก็คือกระเทียมจีน กระเทียมจีนก็จะหัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เพื่อนๆจะใช้กระเทียมไทยกระเทียมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเปลือกก่อนจ้า ก็แกะปกตินี่แหละ แกะแล้วก็ค่อยเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเนาะ เพราะว่าเขาก็จะมี เชื้อราเนาะ ตรงไหนไม่สวยเราก็ตัดออกเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งเขาแกะให้เสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ได้แกะเปลือกกระเทียมเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ก็กระเทียมเขาก็จะมีเป็นไอจุดที่เป็นแบบนี้เนาะ เป็นเชื้อราเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้เราก็ตัด ตัดทิ้งให้สะอาดนะคะ เราก็จะ นำไปล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็แม่ผึ้งก็จะนำมา ซับให้แห้งนะคะเพื่อน วางไว้บนกระดาษทิชชู่แบบนี้เนาะ หรือว่าเพื่อนๆจะนำผ้าอะไรก็ได้นะคะ มาซับเนาะ เพราะว่า เราจะต้องการให้เขาแห้งนะคะ ให้เขาแห้งน้ำเนาะ ก่อนที่เราจะนำไปซอยจ้า ซับก่อน ซับ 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 สับก่อนหั่นจะได้หั่นง่ายๆ หั่นแล้วก็ เราจะได้ ไม่ต้องไปสับอีก แม่ผึ้งก็ได้เอากระดาษออกแล้วนะ กระเทียมก็แห้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาซอยกันค่ะ เราก็จะมาซอยกระเทียมกันนะคะ แม่ผึ้งก็จะซอยกระเทียม บางๆเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ได้ซอยกระเทียม เป็นบางๆแบบนี้แล้วเนาะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะแม่ผึ้งก็จะนำไป ไปอบนะคะอบในหม้ออบลมร้อนเนาะอบให้เขา แห้งนะคะเพื่อนๆให้เขาแห้งแบบ จนเราสามารถเอามาตำให้ละเอียดได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะนำไปตากแดดก็ได้นะคะ ตากกี่วันก็กี่แดดก็ไม่เป็นไรเนาะจนกว่าเขาจะแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปอบกันจ้านี่นะคะก็หม้ออบลมร้อนเนาะแม่ผึ้งก็จะใส่ตะแกรง สูงแบบนี้นะคะแล้วก็ นี่ก็คือถาดอบนะคะ แม่ผึ้งก็จะใส่กระเทียมไป ครั้งละประมาณนี้เนาะเพราะว่าอบหนึ่งครั้งไม่หมดเนาะเพราะว่าเขา เออถาดเขาเล็กเนาะ จะกระจายกระจายกระเทียมแบบนี้นะคะให้เขา สม่ำเสมอกันนะคะเพื่อนๆ จะให้เขาเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะแต่เราก็ต้องคอยมา เอ่อเขี่ยเนาะให้เขากระจายนะคะเวลาเราอบจะได้สุกให้ทั่วถึงแล้วก็เออจะได้แห้งให้ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะเราก็วางลงไป อย่างนี้นะคะ ปิดฝา แม่ผึ้งใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเวลาสามสิบนาทีนะคะแต่ว่า สิบนาทีเราต้องมาเปิดดูหนึ่งครั้งแล้วก็หาเออหาอะไรมาคนมาคนให้เขากระจายกระจายเนาะ จะได้แห้งทั่วถึงเนาะ แม่ผึ้งได้อบกระเทียมผ่านไป อ่า สิบนาทีนะคะเพื่อนๆนี่หน้าตาเป็นยังไงนะเราจะไม่อบแบบพรวดพราดทีเดียวนะเพราะว่าเขาจะไหม้ได้นะคะ เราต้องค่อยๆอบนะคะนี่เนาะ ควันขโมงเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเขี่ยเนาะ เขี่ยให้แบบว่า ให้เขาข้างบนขึ้นมาข้างล่างเนาะ เนี่ยกระเทียมเริ่มจะก็จะมีสีเหลืองๆแต่ว่าเราอย่า อย่าอบไฟแรงจนเกินไปนะเดี๋ยวเขาก็จะไหม้ได้นะคะ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะอบของแบบนี้เนาะ ก็หายร้อนแล้วนะเราก็กระจายกระจายให้ทั่วถึงเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ก็จะอบต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันเรื่อยๆนะ ถ้าคิดว่าพอแล้วก็หยุดนะคะถึงว่าเวลาจะไม่ครบก็แล้วแต่นะคะหยุดเลยจ้า เราค่อยมาชมกันจ้า ตอนนี้นะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ได้อบกระเทียมครบเวลาแล้วนะ เนี่ย ฟังจากเสียงนะคะก็ ยังร้อนอยู่เนาะ นี่นะคะ อุ่นๆเนาะ แม่ผึ้ง คือว่าพอเราเห็นว่า สีของเขาใช้ได้แบบนี้สีจะเหลืองนวลๆอ่อนๆนะเราก็ปิดไฟเลยแล้วเราก็เปิดฝาออกเลยนะคะเพื่อนๆคือไม่ให้ความร้อนเขาอยู่ระอุอยู่ในโถนะคะเพราะว่า ถ้าเราปิดเอาไว้แต่เราไม่เปิดฝาออก ความร้อนเขาก็จะทำให้กระเทียมเราไหม้ได้นะเออเราก็เอาออกนะแม่ผึ้งก็เปิดออกแล้วสักพักแล้วก็เพิ่งมาเปิดให้เพื่อนๆชมนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะยังร้อนอยู่นะ นี่นะคะก็จะมีแบบไหม้นิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะเราก็เด็ดออกนะถ้าเขา ถ้าเขาไหม้นะคะ นี่นะ ร่วง เสร็จแล้วเราก็จะพักให้เขาแห้งเต็มที่นะเราก็พักไว้ก่อนนะคะ พักเนี่ย พักจนกว่ากระเทียมเขาจะอ่ามันก็จะมีบางชิ้นที่เขายังไม่แห้งเต็มที่เราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะหรือว่านำไปตากแดดก็ได้ให้เขาแห้งทุกชิ้นเนาะเวลาเราตำจะได้ไม่เหนียวหนืดติดสากหรือว่าเวลาไปบดเราก็จะได้บดง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้เลยถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นเหมือนแม่ผึ้ง ไม่มีเครื่องปั่นแบบละเอียดเนาะแม่ผึ้งก็จะตำเอาด้วยครกนะคะครกกับสากเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะขอพักกระเทียมมาไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาตำกันจ้า นี่นะคะแม่ผึ้งก็ได้ตากกระเทียมเนาะ คือว่าเราไม่ได้รีบนะเราไม่ได้รีบทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆเนาะก็ เขาก็แห้งแล้วแหละหอมมากเลยหอม หอมเหมือนกระเทียมเจียวนั่นแหละหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ได้เจียวนะอบแห้งเอา นี่นะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ได้ ตากกระเทียมนะ แห้งแล้วนะคะแห้งสนิทแล้วนะ นะเห็นไหม แม่ผึ้งอบ แล้วก็เอามาตากนะต่อไปเราก็จะนำมาตำจ้า ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นละเอียดก็ปั่นได้เลยนะคะ แม่ผึ้งไม่มีเนาะ แม่ผึ้งก็จะตำแบบนี้นะ กับครกคู่ใจนะคะ <laughs> ครกขายส้มตำนะคะ สุดยอดครกใบนี้ ตำจนละเอียดเป็นผงนะ
ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนกันนะคะเพื่อนๆ
ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอามาตำอีกนะคะ เพื่อน ตำร่อนตำร่อนจนกว่าจะหมดนะ จนกว่าจะหมดนะคะ วางไว้ก่อน ครอบเอาไว้นะ แม่ผึ้งก็ร่อนครั้งที่สองนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะร่อน <laughs> ซื้อก็แพงนะ ทำเองได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แม่ผึ้งก็ได้ทำกระเทียมผงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คือว่าแม่ผึ้งตำแล้วก็ร่อนยังไม่ทั้งหมดนะ เออ อันนี้คือแม่ผึ้งทำให้เพื่อนๆชมแค่นี้นะ ที่เหลือเดี๋ยวแม่ผึ้งจะตำต่อนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เขา เขาอาจจะดูชื้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า อันเพื่อนๆถ้าตำแล้ว เสร็จแล้วร่อนแล้วต้องรีบใส่กระปุกเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะอัน มีความชื้นนะคะ แต่นี่ก็ได้อยู่นะ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อนนิดหน่อยนะคะ แต่เขาก็ละเอียดอยู่นะ ถ้าเราเอาไปทำอาหารเขาก็จะละลายเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นไร ก็ นี่นะคะ ง่ายๆเลยทำกระเทียมผงใช้เองนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ผึ้งร้อยแปด Life เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย